กับ RP Series ซีรีส์ที่ใหญ่ที่สุดของทั้ง Klipsch นั่นเองครับผม
จุดเด่นเสียงแหลมที่สดใสเป็นละอองระยิบระยับ เราจะต้องพึ่ง
ครับผม
Titanium Tractrix Horn Driver Tweeter เป็น Titanium เหนือขึ้นมากว่า R Series R Series ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่ Driver ตัวนี้เป็น Cerametallic Driver คุณภาพสูงจากทาง Klipsch อยู่ในซีรีส์ท็อปเท่านั้น มีมากมายหลายไซส์
ตัวนี้จะเป็น 504C Mark II
4 Driver 5 นิ้ว 4 ดอก Bookshelf ตัวนี้ก็คือรุ่น
600M Mark II เช่นกัน
สำหรับพี่ใหญ่ตัวนี้ก็คือ
รุ่น 8000F
เป็นซีรีส์ที่ออกแบบใหม่คุณภาพดีขึ้นยางตรงนี้ก็เปลี่ยนไปได้เกรดดีขึ้น ถ้าเกิดจะจัดชุดกระบะพร้อมกับ RP Series ที่เป็นซับวูเฟอร์ตัวนี้
14 นิ้วครับผม 1,400 SW
ที่ 1,400 วัตต์ใครชอบเบสบึ้มๆหนักๆใหญ่ๆยิ่งนับวันยิ่งใหญ่เนาะ
มีความลึกมากครับ ใช่
ใหญ่จนแบบว่า
ตัวหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันยาวมันแปลกแล้วมันแตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือรุ่น 10 นิ้ว มันยาวเท่านี้ฮะหน้า 10 นิ้วเท่าเดิม
ปริมาณเบสมากกว่ากำลังขับที่เยอะกว่า
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ RP Series ตัวนี้มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงขึ้นแล้วก็เสียงดีขึ้น
ครับ